นะครับ นะครับแล้วไผ่จะไปเอามันนะครับ <laughs> นะครับนะพอมาเจอกับไอ้นางปอบผีฟ้าเนี่ยนะครับนะมันคงคิดในใจนะฟ้าประทานให้มันนะครับนะว่า เยี่ยมนะครับก็นั่นแล้วก็นะครับ ชมด่านจบแล้วจ้านะครับบริสุทธิ์ตอนนี้ร้องไห้นะครับนะลุงอย่าร้องนะนะครับว่าเอกพงศ์นะครับ โอ้เอาจนเปิงนะแต่กะนะครับนะ จริงๆนะครับเนาะโอ้แพ้ความขาวดำอ่ะมันจอมมารขาวดำมันจะอยู่ด้วยกันไงเห็นในหนังไงสมัยเมื่อก่อนหนังเรื่องอะไรนะครับ กระบี่ไร้เทียมทานจอมมารดำขาวนะครับคนหนึ่งต้องดำคนหนึ่งต้องขาวระหว่างขาวกับดำถ้ามันผสมกันแล้วนะครับนะพวกนี้นะครับมันโคตรของความชั่วนะครับนะเพราะเรียกถึงมารไงมันทำได้ทุกอย่างนะครับวันดีคืนดีนะครับเห็นไหมมันช่วยแต่ละคนเนี่ยเป็นใครอ่ะ คนที่มันช่วยเห็นไหมล่ะ คนที่มันช่วยบรรลุผลจนได้เนี่ยเห็นไหม นะครับก็ช่วยขี้ยาไงนะครับเห็นไหมล่ะมันช่วยขี้อยู่ขี้ยานะครับ จริงๆนะมันช่วยขี้ยาก็เอามันทรมานบ้างไอ้พวกนี้ขี้อยู่ขี้ยาเนี่ยนะครับเห็นไหมเวลามันออกมาอะไรทำข้างนอกก็เกลียดกันจังไอ้พวกนั้น นะครับ นะครับ พอมันเห็นพวกขี้ยาลำบากหน่อยนะก็ร้องห่มร้องไห้กันเห็นไหมล่ะนะครับเพราะอีกหน่อยจะเป็นตัวมัน นะครับเพราะอีกหน่อยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพวกนี้นะครับมันเข้ามันรู้นะครับ มันรู้กันไอ้พวกนี้มันมองตากันมันรู้เลยนะครับโอ้โหชอบ สายลุงโมโคกับพี่หลวงมาไกลสนุกหัวเราะดีครับว่า เฮียนะครับโอ้ให้ทุกท่านถึงนั้นถึงตัวนะครับลุงกำมันเริ่มบ่เคยในครั้งเดียวนะครับนะครับเมื่อนะครับนาง ก็โจรมันพังไปหมดแล้วนะแหล่งผลิตลูกมันพังไปหมดแล้วนะครับโดนมาเยอะไม่เยอะล่ะนะครับ นะครับโดนมาเยอะนะครับ จนแหล่งผลิตมันพังไปแล้วไงนะครับโรงงานผลิตลูกมันพังไปแล้วนะครับมันจะเหลืออะไรอ่ะ นะครับ อาจจะไม่พังก็ได้นะครับนะบางทีพ่อแม่มันรู้ไงลูกเป็นคนยังไงนะครับนะครับลูกเป็นคนยังไงสงสัยพ่อแม่จะให้ไปหาหมอหมอตัดให้แล้วนะครับงั้นลูกเดี๋ยวก็เต็มบ้านเต็มเมืองอีกนะครับสงสัยตัดทิ้งไปแล้วนะครับจริงๆนะครับ สงสัยพ่อแม่จะให้หมอไปตัดทิ้งแล้วนะครับนะ นะครับงั้นไม่ได้นะครับงั้นลูกก็เต็มบ้านเด็กนะครับ ถ้าไม่ตัดทิ้งก็ลูกเต็มบ้านไปแล้วนะนางปอบผีฟ้านะครับลูกเกิงจอกเนี่ยนะครับนะพอแล้วนะครับ เอาไม่ไหวแล้วว่าลูกมึงเยอะเหลือเกินนะก็เกิงจอกแล้วมึงจะเอาอยู่กันนะครับนะ นะครับลูกหัวเดือนชนเดือนนั่นนะลูกมันนะครับไม่ใช่เขาคนอื่นเขาปีชนปีไอ้นี่นางนี่นั่นนะเดือนชนเดือนเลยนะครับนะโอ้พันนี้ไม่ต้องขยายก็อันตรายนะครับมันไม่มีให้ขยายแล้วนะครับเนาะ ฟ้าเข้าบันดาลให้แล้วนะครับไม่ให้ขยายแล้วนะครับ นะครับพ่อแม่มันทนไม่ไหวแล้วทุกวันนี้ก็เกิงจ๊อกอยู่แล้วนะครับนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับพ่อแม่ลาออกจากงานอยู่กับลูกกับอยู่กับหลานเลยเดี๋ยวนี้นะครับเกิงจ๊อกแล้วนะครับ คนสุดท้ายก็หมอบอกว่าตัดทิ้งเถอะนะครับนะ มาหัวเดือนชนเดือนเลยมาเกิดลูกคลอดลูกนะครับหมอเชียงใหม่ตอนนั้นนะครับ ลาออกจากโรงพยาบาลไปก็หัวเดือนชนเดือนนะขี้เกียจเห็นหน้าไอ้คนนี้นะครับนะว่า นะลูกบางคนคุยสมบฟังแล้วเพลินก็อ้อนทิพย์นะครับนะเอาโทรศัพท์แดงแล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับ ร้อนแล้วนะครับนะแดงแล้วแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะลูกคนผัวคนนะครับนะลูกคนผัวคนหรือเปล่าใช่ครับ สวัสดีจะรู้ดันดันนะ2,000นะครับเนาะไม่ถึงแล้วนะครับโทรศัพท์แดงซะแล้วนะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันใหม่นะครับเนาะกี่โมงแล้วบ่าย 2 โมงนะครับนะ โทรศัพท์แดงแวบแวบแวบ CPU ร้อนนะเตือนแล้วนะจ๊ะรุ่นตอนใหม่เหมือน มาหาตอนนี้ กลายเป็นตลกนะครับว่า โลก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 ตอนใหม่เหมือนมาหาตอนนี้กลายเป็นตลก แน่นั่นลงนะครับนะสนมรถนะจ้านะครับนะภูผาขอบคุณครับนะลูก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 แม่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 กำลังมันเลยจะเล็ดปีขาสนมยาวนะครับนะ งั้นเดี๋ยวบ่ายๆเจอกันก่อนค่ำนะครับเนาะ